คู่นี้ผมพอมาถึงปุ๊บเห็นพี่ทิวกำลังร้องเพลงอยู่ครับ แล้วก็ไม่เจอพี่กัน ผมก็เดินมา เอ๊ะ นี่มันเวทีไมค์ทองคำเปล่าวะ
มาผิดเวที
มาผิดเวทีเปล่าวะเฮ้ยผิดฮอหรือเปล่าโอ้
ไอ้น้ำของคุณใช่ไหม
น้ำของพี่นั่นแหละเห็นบอกคอแห้ง
ไม่มันเปิดแล้วไง
ก็พี่กินทิ้งไว้เขาแอบไปเอาน้ำพี่ในข้างในมาให้
อ๋อขอบคุณมากครับ เฮ้ยน่ารักว่ะเฮ้ยมึงมาได้ไงวะ
เฮ้ยต้องมาอยู่แล้วมา Happy Birthday พี่ชายไม่คิดว่าการจะอลังการขนาดนี้
ผมบอกมันว่า มันไม่ต้องเสลอมาเซอร์ไพรส์อะไรนะ บอกมันแบบใช้ชีวิตไปทำงานไป
ผมเลยบอกพี่ไงไม่เสลอไม่ใช่ผมเลย
ไม่ต้องพูด น่ารักมากครับเสียงพี่ครับเฮ้ยไม่มีใครดูคุณแล้วตอนนี้
Happy Birthday นะพี่ชายนะครับมีความสุขมากๆเมื่อกี้ผม
ขอบคุณมากครับ
ขอ
Where where is where where
อะไรนะ
where where is where where
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
ครับ
ผมขอวิดีโอคอล หาแม่ๆของเราด้วย
เอาได้ครับ
บอกกับเขาไว้ว่าอยาก Happy Birthday พี่ ไม่รู้เขาจะรับสายหรือเปล่าด้วย
ขอโทษนะครับคือไอเด็กคนนี้มันชอบทำอะไรแบบไม่ค่อยรู้จังหวะครับ
ครับได้ไหมอ่ะ
จะมาวิดีโอคอลอะไรมา
นี่
อีก แม่ดูมันวิดีโอคอลแล้วคนคอนเสิร์ตอยู่เว้ย
แม่
ทำไมกูดำจังวะ ย้อนแสง
แม่ birthday พี่กันหน่อย
Happy birthday to you.
ร้องเพลงเพราะๆเอาเพราะๆเอาคีย์ A minor
พี่เหรอ เออ ทุกคนทุกคนรู้ไหมว่านุ้ยอยู่ในไหนนุ้ยควรจะต้องร้องเพลงที่เพอๆไหม
กินข้าวอยู่ พอแล้วเกรงใจเขาบ้างคอนเสิร์ต
โอเคครับแม่
โอ้ยน่ารักอ่ะ
ขอบคุณมากครับ พี่นุ้ย
ได้รักนะ Happy birthday นะ
โอเคเดี๋ยวนัดกัน ขอบคุณมากครับแม่
คือก็ต้องวิดีโอคอลให้เจอกับแม่หน่อยเพราะว่านัดกันก็คงจะไม่ค่อยมาเพราะว่าพี่กันเป็นคนเบี้ยวนัดเก่งที่สุดเท่าที่ผมเคยเจอมาเลยนะ
เอาดีเข้าตัวเอาช่วยให้คนอื่นเก่งเหลือเกิน
บอกว่าเดี๋ยวเราไปเดินห้างกันพี่กันก็บอกว่าก็เดี๋ยวมึงมารับกูที่ทองหล่อแล้วเดี๋ยวไปเดินที่อะไรนะ
ครับ
เอ็มควอเทียแล้วก็กลับมาส่งพี่ที่บ้านด้วยบ้านผมอยู่ลาดพร้าวทุกคน
อ่า
ผมต้องรับเขาไปเที่ยวแถวบ้านเขาแล้วก็ไปส่งเขาที่บ้านแล้วผมค่อยเดินทางกลับลาดพร้าว นี่คือที่ผมเลย
แล้วคุณไปไหนวันนั้น
อะไรนะ
คุณไปไหนวันนั้น
จำไม่ได้แล้ว
คุณอย่าให้ผมพูด
ผมจำไม่ได้แล้วผมไปไหนผมจำไม่ได้
ถ้าผมพูดในชีวิตคุณจบเลยนะ
โอเค รักพี่นะ
ไหนๆก็ไหนๆละขึ้นมาสักที
ครับ ทำไมอ่ะ
ร้องเพลงด้วยกัน มาเลยครับ คุณร้องได้อยู่แล้วเพลงนี้